สวัสดีครับพี่น้องคนรักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ วัน วันนี้ ก็จะมาขอไลฟ์สั้นๆนิดนึงนะครับผม เกี่ยวกับเอ่อ พวก เจ้าสัวทั้งหลายแหล่ที่ชอบ ที่สนับสนุนเผด็จการนะครับ ที่ผ่านมาเราก็พอจะรู้กันอยู่นะครับว่ามีใครบ้าง และในขณะนี้ตอนที่ประชาชน เดือดร้อนและลำบากมากๆพวกมันก็ไม่เคยคิดจะช่วย ช่วยอย่างเดียวครับช่วยเอาเปรียบ ช่วยเอาเปรียบประชาชนและ ออกกฎหมายต่างๆนานาที่จะเอาเปรียบคนจนอยู่ตลอดเวลา ก็ช่วยกันบอยคอตนะครับอย่าไปซื้อสินค้าอย่าไปสนับสนุนทุกช่องทางนะครับ ก็รู้ เจ้าสัวที่รู้กันอยู่ ก็ช่วยกันนะครับช่วยกัน อย่าไปสนับสนุนมัน สนับสนุนเออร้านเล็กๆหรือว่าร้านที่ เป็นอ่าอยู่ในชุมชน ช่วยกันแบบนั้นผมว่าน่าจะดีกว่า เพราะว่า มันก็เหมือนเป็นการหมุนเวียนนะครับในนั้น คือเขาก็จะมีแรงซื้อ แล้วก็เขาก็จะซื้อของ จาก แหล่งต่างๆที่มันไม่ใช่ของในทุนไอ้พวกเจ้าสัวหรือว่า ไอ้ คนที่ เห็นแก่ตัวเห็นประโยชน์ส่วนส่วนตนเป็นส่วนใหญ่ อย่างเช่นนะครับที่มีตัวย่อ มีเลขเจ็ดนะครับ หนึ่ง แล้วก็มีตัวย่อ ตัว S นะครับ นั่นแหละ คือพวกเราช่วยกัน บอยคอตมันอย่าไปสนับสนับสนุนสินค้ามัน ซื้อในตลาดก็ได้หรือร้านโชห่วยได้หมด ช่วยกันนะครับผม เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกัน สนับสนุนร้านโชห่วยหรือร้านค้าปลีกเล็กๆเพื่อเขาก็มีสินค้าขายเหมือนเหมือนกันนะครับมีสินค้า ต่างๆขายเหมือนกัน หรือถ้าจำเป็นจริงๆที่จะต้องซื้อ เออนั้นเราก็ไม่ว่านะครับเลือกของที่จำเป็นจริงๆ ถ้าไม่จำเป็นแล้วก็ซื้อเป็นร้านขายปลีกไป ช่วยกันนะครับผมถ้าเราช่วยกันผมเชื่อว่า จะทำให้เจ้าสัวพวกนี้ มัน ยอดขายหรืออะไรต่างๆมันก็จะลดลง แต่ถ้าพวกเราช่วยกันเยอะๆยอดมันก็จะหายไปเยอะ แล้วก็มันมีผลกระทบแน่นอนครับผม ฝากพี่น้องนะครับช่วยกัน คนละไม้คนละมือ ช่วยกันบอยคอตทุกวิธีทาง เฉพาะสิ่งที่เราจำเป็นเท่านั้นเราถึงจะเข้าไปถ้าไม่จำเป็นเราไม่ต้องเข้าไป ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ประชาชน ที่ ชอบความถูกต้องและรักความเป็นธรรมนะครับผม ช่วยกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ